สวัสดีค่ะตอนเช้านี้นะคะ ไปกันค่ะ พี่เอกกี้พูด ให้หนูต้องไปถ่ายคลิปที่ ไว้คอกม้านะคะ <coughs> ตอนนี้พี่แกก็ ทานข้าวรอ แล้วไปดูกันดีกว่าค่ะว่า พี่เอกกี้ให้หนูไปถ่ายเนี่ยตรงใต้ใต้ใต้เตียงนั้นนะมันจะมีอะไร ทำไมถึงต้องให้ไปดู ดูบรรยากาศรอบๆทำไมถึงต้องให้ไปดูมันมีอะไรนะคะ อืม <coughs> ก็ค่ะ อืม หลาน เล่นเตะบอลแต่เช้านะคะ ตัวนี้ท่อส่งน้ำนะคะเนี่ย ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะสูบน้ำในสระหลังบ้านนะคะ อ่า ปิดแล้ว มันก็คือตรงนี้นะคะตรงนี้ ตรงนี้ที่ไว้ ที่นอนหมา แล้วทำไมต้องปิดอ่ะ อ้าว อ๋อ <laughs> ตรงนี้ เขาให้มาไม่น่าละหมาไม่มานอนที่แท้ตัวนี้แย่งที่นอนเขาอ๋อ นี่ไงกี่ฟอง เจ็ดฟองนะคะ <coughs> อืม ตรงนี้ที่หนูบอกที่ว่าน้องกัปตัน ที่ว่าน้องกัปตันมานอนก็คือตรงนี้นะคะใต้นี้หั่นหมอนนะคะ จะเอาที่นอนอีกอันหนึ่งคือไปนอน เรียบยาวเลยนะคะ นี่เนาะ ตรงใต้นั้นนะคะจะเป็นที่นอนยาวๆแล้วก็มีหมอนแต่ที่นี่เนาะที่นอนออกแล้วนะคะ เหลือแต่หมอนยังไม่ออก โอ้ดูทางใต้ อ๋อนี่นี่เองไม่น่าละมาถึงไม่มานอนหนูก็ว่าอยู่ทำไมมัน หนูพยายามผลักหนูพยายามเอาเขาเข้ามาเขาก็ไม่นอนที่แท้มี แม่ไก่นะคะ เออ <coughs> โอเคเข้าใจละเข้าใจละ ดูสภาพผ้า นอนเสร็จแล้วก็ลากผ้ามาเล่นโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยมาเก็บกวาดนะคะ อยู่ทางน้องๆเขาก็เล่นคนเดียว อืมน้องเขาก็เล่นคนเดียว พี่ๆเขายังไม่มาเล่นด้วยนะคะพี่ๆเขายัง ไม่ขึ้นมาเล่นนะคะ อืม อ่า บรรยากาศตอนเช้านะคะ ประมาณนี้เลยนะ อย่างนี้เลย <laughs> เงียบๆสงบของต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวพอถึงหน้าเทศกาลก็จะคลึกครื้นนะ ตอนนี้ก็ชมทุ่งข้าวไปก่อนนะคะ แต่ที่ติดใจหนูมากก็คือดอก ดอกม่วง งาม หอม และเสียดายมากถ้ามันร่วงเนี่ย อื้อหือ เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ตรงนี้แบบสวยมากทุ่งข้าวเขียว เป็นเนินลูกคลื่นเลย สูงต่ำ สูงต่ำ <laughs> อ่า อืม เดินไปดูมะกอกก่อน มีร่วงหรือเปล่าตอนนี้ เราไปดูก่อน เห็นแล้ว เอ๊ะ ทำไมถึงให้ไปดูที่แท้ ก็เป็นแม่ไก่ไปฟักไข่ใส่ที่นอนหมา โอ้ อืม ใจแอน <laughs> มีตะปุ่มตะป่ำโดนรถเหยียบ อ่ะ มีร่วง มีร่วงอีกแล้วนะคะ อืม อืม ร่วง ข้างล่างล่ะ เน่าหมดแล้วข้างล่าง นะ มาดูทางนี้ นี่อีกหนึ่งหน่วย นี่ วันนี้ร่วงอยู่ สามหน่วยนะคะ เก็บได้สามลูก อ่ะ สี่ลูก โอเค เดี๋ยวให้เอกกี้เอาไปกินที่ทำงาน เผื่อไป ไปใส่ส้มตำ ตำมะละกอหรือตำตะไคร้นะคะ โอ้ วิวสวย ทุ่งหญ้า โอ้โห บรรยากาศบ้านเรานะคะ อ่า นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเนาะ สำหรับคลิปนี้หนู ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ